สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาแกงเห็ดปลวกค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเห็ดปลวกนะคะ ที่เราได้ต้มไว้แล้วค่ะทุกคนเนี่ย ต้มสุกไว้แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาน้ำเดิมเนาะทุกคนเนาะแม่น้องอ่ะ รินน้ำออกนะคะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะคะ ตอนแรกกะจะเข้าช่องฟิตนะคะ ทุกคนไว้เก็บกินทีหลังนะคะ แต่เย็นนี้ไม่มีกับข้าวค่ะทุกคน ก็เลยต้องเอามาทำกับข้าวนะคะ ในขณะนั้นก็คือยังไม่ได้ใส่ตู้เย็นนั่นเองค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกงเห็ดปลวกนะคะ วัตถุดิบของเราก็เตรียมไว้บริเวณนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ปลาทูด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะ แล้วเราก็น่าจะใส่เป็น ส้มโมกนะคะทุกคนเนาะ ยอดโมกนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็คือไม่มีส้มผักติ้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะหาได้ง่ายๆ ในตอนนี้นะคะ ทุกคนก่อนจะมืดตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น ยอดโมกค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ ตอนนี้แม่น้องต้มน้ำแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เราต้มน้ำแล้วค่ะทุกคน เราก็จะใส่เป็น พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ที่เราได้ตำไว้เมื่อกี้นะคะ พร้อมกับข่าตะไคร้นะคะ ทุกคนใส่ลงไปจ้า พร้อมกับลูกโดดเลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะแกงบ้านๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเผื่อคุณยายด้วยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่ปลาทูลงไปนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะปรุงไว้ก่อนเลยเนาะ เราก็จะใส่เป็นเกลือลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ฝนยังรินๆอยู่ค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกตอนเย็นนะคะ ฝนตอนเย็น ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วค่ะ ไฟเราอาจจะส่องแสงสว่างไม่มากนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เนาะทุกคน หากมี เป็นเงาเงานะคะ ของแม่น้องก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ใส่ผงปรุงรสลงไปสักหน่อยค่ะทุกคน เพิ่มรสชาติความนัวนะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นผงชูรสค่ะทุกคน ผงชูรสลงไป จากนั้นแม่น้องจะใส่เป็นน้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่เป็นสองยี่ห้อนะคะทุกคน ซึ่งเป็นน้ำปลาร้าที่ ใช้ไว้ตำส้มตำนะคะ มื้อเที่ยงบ่อยๆนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวแม่น้องจะแอบไปเก็บยอด ผักโม่งนะคะ ยอดส้มโม่งนะคะเนาะ อาจจะเรียก ใกล้เคียงกันหรือว่าอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บแป๊บนึงนะคะ ในสวนนะคะ มียอด อยู่ไม่มากนะคะ แต่พอได้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดมาแล้วค่ะทุกคน เราก็จะใส่เป็นปลาทูลงไปจ้า ปลาทูเราก็แกะก้างไว้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ไปเลยจ้า แกะก้างออกแล้วใส่ไปได้เลย นี่ค่ะ เห็นแบบนี้ก็นึกถึงน้ำยาขนมจีนเนาะทุกคน มีลูกโดดแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคน หิวน้ำยาขนมจีนเลยนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะทานเป็นแกงเห็ดไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เห็นลูกโดดนึกถึงขนมจีนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นเห็ดลงไปค่ะทุกคน ใส่เห็ดลงไป ก็แกงแบบบ้านๆเรานะคะทุกคน ใส่ปลาทู บังแสงไฟนะคะ แม่น้องบางทีก็มีแอบบังแสงไฟนะคะ เพราะว่าไฟอยู่ด้านหลังแม่น้องทางโน้นนะคะ พอเราทำกับข้าว เงามือเรานะคะ ก็จะบังบ่อยๆนะคะทุกคน จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ ส้มโมกลงไปเลยนะคะ ทุกคนยอดโมกนะคะ ทุกคน ไปเก็บมาในสวนพึ่งแตกยอดมานะคะ ทุกคนได้มาหน่อยนึง ต้นนี้นี่ปลูกมานานแล้วนะคะ ทุกคนปลูกมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมีแตกยอดนะคะ แกงบ้านๆ จากนั้นก็รอใส่ใบกะเพราค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้เดือดสักหน่อยก่อนค่ะ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน หอมจังเลยนี่ค่ะทุกคนค่ะ แกงเห็ดปลวกนะคะ ใส่ปลาทูค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็ดของเราก็เราต้มไว้ก่อนแล้วเนาะทุกคน ก็สุกแล้วนะคะทุกคน ปลาทูเราก็ใส่ก่อนเลยด้วยก็สุกแล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาใส่เป็นกะเพราลงไป เสร็จเรียบร้อยจ้า นี่จ้า แซ่บๆหอม หอมหุยหุยโอ้ยชิมดูแล้วค่ะทุกคนอร่อยมาก แต่ว่าแม่น้องจะใส่เป็นน้ำปลาร้าไปอีกหน่อยนะคะทุกคน แต่คืออร่อยแล้วนะ อร่อยแล้วค่ะ แต่ว่าอยากเพิ่มความนัวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน น้ำปลาด้วยสักหน่อย อร่อยมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟ
หนูอยากซื้อขนม
เดี๋ยวก่อน
ไม่ถ้าทำเสร็จแทบจะใส่จานแกงเห็ดอะแล้วก็ไปซื้อขนมก่อน
ไปค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
หนูทำกับข้าวเสร็จ แล้วก็ไปซื้อขนม
พร้อมเสิร์ฟจ้าแกงเห็ดปลวกค่ะทุกค
กลับมาบ้าน ดูการ์ตูน
น นี่ค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เสิร์ฟเต็มถ้วยเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ ตักมาส่วนหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคนกับข้าวอีสานบ้านเรา แกงเห็ดปลวกแบบบ้านๆค่ะทุกคน ก็ฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่น้องขอตัวไปก่อน หิวข้าวแล้วค่ะทุกคน หิวแกงเห็ดแล้ว ไปทานข้าวก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ